สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โซเล่เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่บขส.101นะครับผมบขส.101นะครับผมที่จอดอยู่นะครับก็เป็นรถ101ขอนแก่นอุดรนะครับผม สาย534นะครับผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับสีชมพูนะครับผม นี่ก็จะไป ขอนแก่นนะครับผมแล้วคันนี้ไปขอนแก่นใครที่จะเดินทางไปขอนแก่นนะครับก็สามารถนั่งรถสายหรือเส้นทางนี้ได้เลยนะครับผมก็จะ ไปขอนแก่นนะครับใครที่จะไปรถสายคันนี้นะครับผม ขอนแก่นนะครับ ก็รอรถเยอะเหมือนกันนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สอบถามได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.101นะครับผมก่อนเทศกาลนะครับผมก็ใกล้ถึงเทศกาลแล้วนะครับผมก็ สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม ก็วิ่งทุกวันนะครับผมรถขอนแก่นคันนี้นะครับผมสาย534นะครับผม101ขอนแก่น ก็ผ่านสารคามนะครับผมสารคามด้วยนะครับ แล้วก็มี101สุรินทร์นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.101นะครับผม ใครจะไปสองแถวนะครับนี่สุวรรณภูมิ101นะครับผมโพนทองนะครับผม แล้วก็มีรถมินิบัสชัยภูมิสารคาม101นะครับชนวนชัยแอร์นะครับผมดูนะครับบรรยากาศที่บขส.101นะครับผม วิ่งทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ101นะครับผม ก็มีรถตู้นะครับก็ผ่าน สารคามบ้านไผ่ขอนแก่นปากคาดบึงกาฬบ้านแพงนะครับผมก็ ผ่านหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ อันนี้ครับก็ผู้โดยสารนั่งรอรถกันอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับ รถตู้ไปดอนตาลนะครับก็ไปนะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับผม บรรยากาศรถนะครับผม วิ่งทุกวันนะครับผมวิ่งทุกวัน บรรยากาศที่บขส.101สุรินทร์นะครับผม มีหมดเลยนะครับผม ชมบรรยากาศนะครับผม นครชัยแอร์นะครับสาย24ร้อยเอ็ดนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถไปร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ สาย275นะครับผม ใครจะไปบุรีรัมย์นะครับที่ร้อยเอ็ดเราก็มีนะครับ วิ่ง รอบบ่ายนะครับนี่น่าจะเป็นบ่าย 2:30 นะครับผม ครับก็มีวินมอเตอร์ไซค์3ล้อนะครับคอยให้บริการตลอดเหมือนกันนะครับที่บขส.ร้อยเอ็ดนะครับผม ชมบรรยากาศที่บขส.ร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีรุ่งเรืองทัวร์นะครับรุ่งเรืองทัวร์ รุ่งเรืองทัวร์ก็มีนะครับผม มีหลายบริษัทนะครับ เนี่ยประหยัดทัวร์ บน รุ่งเรืองทัวร์ ประหยัดทัวร์ก็มีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศที่บขส.ร้อยเอ็ดนะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม